วิดีโอแน่เลย เย้ อันนี้เสียงได้ว่าถ่ายวิดีโอ
ลงสังคังลงไปไกลๆ
พี่ไม่ใช่เหรอบอกผมอยู่
มึงไปเลย
ดึงให้แน่นๆสิเด้อ
ไม่ต้องเฮ้ยมึงจะดึงแรงเจ็บไอ้เชี่ย
รู้รู้สึกรู้สึกยังไงครับกับการดำน้ำครั้งแรกในวันนี้ครับ
สนุกครับ
สนุกดีนะครับ เลยถอดหน้ากากดูชัดๆหน่อยความหล่อ
ไม่รู้ว่าของจริงจะสนุกหรือเปล่า
เอาแดดเริ่มออกแล้วอ่ะ เอามั่งเอา วิดีโอ อันนี้ส่งเสียงได้อันนี้ส่งเสียงได้ ชีวิตลำเพชรเราได้ โอ้ เย่ เหมือนลอยคอลอยคอ โอ้ทะเล โอ้ทะเลแสนงาม เป็นที่งามสดใส ใส น้ำทะเลเลย
อร่อยป่ะ
เป็นลูกมอง
อร่อย เค็มมัน
เ
โอ้ทะเลแสนงาม
สดใส มองเห็นเรือใบและอยู่ในทะเล ทะเลหาดสวยงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ในท้องทะเล
มีสวิงได้นะปักปัก
ต้องไปมาแย่งปลากินแล้ว
ระวังปลาตีนนะ
เอาเอาเร็วๆ
ผมว่าอย่าเลย วิดีโอ
โอ้ยจะกัดนิ้วฉันแล้ว แบบกระจับกระจับ
เสียงนก จักรจันทร์ทะเล
พี่ถอดแล้วใส่ไว้ด้านหลังก่อนได้ไหมบอลด่าครับผม
อึ๊บอึ๊บอึ๊บไหวไหมเนี่ย
นี่แถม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  เอาละเดี๋ยวตัว
ระวัง ไป ไป
ไปแล้วครับ
นี่เป็นกีฬาของคนมีอายุนะ เพิ่มพูนเพิ่มพูน
สร้างพี่เสริม
พุททางนี้ย้อนแสง แต่ต้องไปอยู่ฝั่งนี้
ทีหลังไม่ต้องไปแวะอะไรแล้วมาตรงนี้เลยดีกว่า ตรงนี้สวย
มาตั้งแต่เช้าเลยดีกว่า ตรงไหน
นี่เขาไปแวะไหนมาไปไหนอ่ะได้ดีเลยกินพุงกินข้าวกัน
มาแต่ว่าเขาคงจะไปให้เรากินข้าวตรงนั้น
ที่จริงถ้า
เอาเขากล่องมา
ถ้าให้เราพักตรงนั้นเลยยิ่งดีเลยนะ
คือเราแสนห้า
เนี่ยมา